อะไรหมอบทำอะไรหนูอะฮะ หมอบทำอะไร แต้มทำอะไร จ๊ะเอ๋ ทำอะไรเนาะหนุ่ม หนุ่มหล่อทำอะไรเนี่ยหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อทำอะไร หล่อนะเราเนี่ย หืม หล่อจังเลยทำไมชอบมาอยู่บ้านนี้จังเลย หืม พ่อแม่หนูไม่อยู่บ้านเหรอหนูยังต้องต้องมาอยู่นี่เหรอ พ่อแม่หนูไม่รู้เหรอ ไม่รู้หายไปไหนทุกวันเลยเหรอ หนูจึงต้องมาอยู่นี่เหรอหล่อจังเลยนะมาเป็นลูกไหม มาเป็นลูกหรือเปล่า มาอยู่ด้วยไหม แต้มมาอยู่ด้วยหรือเปล่า เอาหนุ่มหล่อเนี่ย หล่อจังเลยมาอยู่ด้วยไหมหืม แต้มมาอยู่ด้วยหรือเปล่าไหนจับมือหน่อยสิ หืม มาขอมือหน่อยขอมือหน่อย อู้หล่อจังเลยเนี่ย หืม